มีสีสันอะไรต่างๆมากมายแต่ว่ายังมีสีสันนอกเหนือจากคนปกติทั่วๆไปด้วยนั่นก็คือนกค่ะมีนกมาร่วมขบวน Bike for Mom ถึงจะเป็น Fly for Mom ก็ตามเนี่ยนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นนกแก้วมาคอสายพันธุ์ Blue and Gold มาคอของศูนย์ฝึกนกหน้าเมืองนะคะมาโชว์ความสามารถตามหลังขบวนปั่นจักรยาน Bike for Mom ค่ะจึงถือเป็นนกที่ได้ร่วมขบวนปั่นจักรยานในระยะทางมากที่สุดในประเทศไทยไปเรียบร้อยศูนย์ฝึกนกหน้าเมืองนำเจ้านกแก้วมาคอชื่อของมันชื่อดอลล่าค่ะสายพันธุ์ Blue and Gold มาคออายุเจ็ดปีกว่า สองแสน บาทเลยนะคะสำหรับราคาของมันมาโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมการปั่นจักรยานของเจ้านกแก้วมาคอสายพันธุ์ Blue and Gold เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom อ๋อไม่ใช่ Fly for Mom นะ Bike for Mom จริงๆด้วย
ครับ
นะคะซึ่งมันก็ร่วมปั่นอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆไปตอกแตกก๊อกแก๊กไปนะคะตามหลังขบวน
อู้เก่งมากเก่งมาก ครับ
แล้วก็จักรยานก็ทำขึ้นมาให้มันเป็นพิเศษประดับธงสีฟ้ามีตราสัญลักษณ์สกด้วยปั่นบนถนนคอนกรีตระยะทางสิบเมตรปั่นไปปั่นมาหลายรอบสร้างความฮือฮาให้กับกลุ่มนักปั่นจักรยานอย่างมากเลยค่ะเจ้าของศูนย์นกแห่งนี้ชื่อคุณจงรักมีเดชบอกว่าฝึกฝนเจ้าดอลล่ามาสิบวันเพื่อร่วมกิจกรรมประวัติศาสตร์ครั้งนี้เพื่อจะได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และความรักที่มีต่อแม่ของแผ่นดินและที่ผ่านมายังไม่เคยมีนกตัวไหนปั่นได้นานระยะทางสิบเมตรเหมือนดอลล่าถือเป็นตัวแรกแล้วก็ทำลายสถิตินกที่ปั่นจักรยานได้ไกลที่สุดแล้วก็มีที่เดียวในประเทศไทย
ครับ
สงสัยคุณจงรักไม่ทันได้ติดต่อ Guinness World Record ไปที่สมุยไม่งั้นได้
ว่าเป็น นกปั่นจักรยานที่ไกลที่สุดในโลกอาจจะเป็นไปได้นะสิบเมตรสำหรับนกแก้วแบบนี้นะไม่ธรรมดานะฮะไกลพอสมควรครับท่านผู้ชม
ใช่ไหม